เรียกว่าเคมีมันได้แบบไม่ต้องอวยสำหรับคู่จิ้นมาแรงแห่งปีคิมซอนโฮ โกยุนจองจากซีรีส์โรแมนติก Can This Love Be Translated หรือชื่อไทยยากชะมัดรักภาษาอะไรแค่ปล่อยภาพนิ่งกับเบื้องหลังออกมาก็ทำเอาโซเชียลใจสั่นกันเป็นแถวซีรีส์เล่าเรื่องความรักของจูโฮจิน ล่ามหนุ่มอัจฉริยะกับชามูฮีซูเปอร์สตาร์สาวระดับโลกที่ต้องทำงานใกล้ชิดกันท่ามกลางความต่างของภาษาวัฒนธรรม และโลกคนดังความสัมพันธ์ค่อยๆก่อตัวผ่านสายตาท่าทาง และจังหวะการแสดงที่ละมุนเกินต้านจนถูกยกให้เป็นเคมีสาธารณะ ของจริงกระแสแรงไม่หยุดเมื่อซีรีส์ขึ้นอันดับหนึ่งคนดูมากที่สุดบน Netflix ตอกย้ำความปังของคิมซอนโฮในบทล่ามที่ต้องสื่อสารหลายภาษา เกาหลี อังกฤษญี่ปุ่นอิตาลี ซึ่งเจ้าตัวทุ่มเวลาเรียนบทพูดอย่างจริงจังขณะที่โกยุนจองก็โชว์เสน่ห์นางเอกยุคใหม่ถ่ายทอดตัวตนซูเปอร์สตาร์ที่ภายนอกดู perfect แต่ภายในเปราะบางและจริงใจ ทั้งหมดนี้ทำให้ Can This Love Be Translated ไม่ได้ขายแค่พล็อตหวานแต่ขายเคมี ที่ดูแล้วเชื่อดูแล้วอิน และดูแล้วอยากให้คู่นี้มีงานคู่ต่อรัวๆสมงคู่จิ้นแห่งปีแบบไม่มีข้อกังขาเลยจริงๆ